สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้นะคะแค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำแกงเขียวหวานไก่ เมนูที่คนนิยมทานกันมากเลยนะคะเพื่อนๆ รวมถึงชาวต่างชาติด้วยค่ะ เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อเมนูโปรดเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ แค่เลก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมหั่นวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในเมนูนี้กันก่อนเลยค่ะ มะเขือเปราะนะคะ ผ่ากลางแล้วหั่น2ซีกแบบนี้นะคะ น้ำเปล่าที่ใช้แช่มะเขือเปราะนะคะ ให้ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มะเขือของเราดำค่ะ เตรียมหั่นวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ให้พร้อมก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมหลักที่จะต้องใช้ในเมนูนี้กันเลยค่ะ มะเขือเปราะนะคะ กับแครอทค่ะ ปริมาณนะคะเพื่อนๆใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ เนื้อไก่ผสมเครื่องในไก่นะคะ แคเลซื้อมา1โล3ขีดค่ะ ตามด้วยใบโหระพานะคะ พริกแกงเขียวหวานทั้งหมด300กรัมค่ะ กะทินะคะ แค่เลใช้3กล่องนะคะ กล่องละ250มิลลิลิตรค่ะ รวมเป็นทั้งหมด750มิลลิลิตรค่ะ ตามด้วยพริกนะคะ จะใช้เป็นพริกหวาน พริกชี้ฟ้า หรือพริกหยวกได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ใส่กะทิลงไปในหม้อ1กล่องนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกแกงเขียวหวานที่เราเตรียมไว้ค่ะ ทั้งหมด 300 กรัมนะคะ ใส่ลงไปผัดกับกะทิให้หอมเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะให้ใช้ไฟกลางก่อนนะคะเพื่อนๆ ผัดจนพริกแกงหอมกะทิเริ่มแตกมันก็ใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆ ปล่อยให้เขาเดือดนะคะ จนไก่ของเราสุกเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ไก่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ และเมื่อไก่สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือกับแครอทลงไปค่ะ ตามด้วยรสดีนะคะ ใส่ทั้งหมด 1 ช้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ 1 ช้อนเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยกะทิกล่องอีก 2 กล่องที่เหลือนะคะเพื่อนๆ รวมทั้งหมดนะคะ กะทิเป็น 750 มิลลิลิตรค่ะ หรือ 3 กล่อง เมื่อใส่กะทิลงไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้นะคะ ให้เขาเดือดจนผักของเราสุกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ผักของเราสุกแล้วนะคะ น้ำตาลปี๊บละลายดีแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ แค่เลยจะใส่น้ำเปล่าลงไป 300 มิลลิลิตรค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาใช้ทั้งหมด 5 ช้อนค่ะ ในส่วนของรสชาตินะคะเพื่อนๆ สามารถปรับได้ตามชอบนะคะ ถ้าไม่ถูกใจยังไงสามารถปรุงเพิ่มได้ค่ะ เมื่อใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆต้มต่อจนผักสุกตามชอบเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกลงไปค่ะ ตามด้วยใบโหระพาค่ะ แล้วยกลงได้เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แกงเขียวหวานน่าทานไหมคะ มีแกงเขียวหวานแล้วนะคะ ต้องรีบไปซื้อขนมจีนเลยค่ะ ทานคู่กันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ แค่เล็กก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ